สวัสดีพบกับ เอ แคร์ กันอีกเช่นเคยจ้า วันนี้ก็อยู่กับเว็บ Spin เก้าเก้าหก โอเคทุกคนรอบนี้ขอมาจัดกับ พี พี สายอียิปต์บ้างดีกว่าแต่ตัว scatter ก็เป็นตัวสีทองนะทุกคนเราจะกระชากไปที่ bet รอบละสิบจ้า วันนี้เครดิตมาน้อยหน่อยนะ ใครที่ขอเครดิตหนักๆก่อนหน้านี้ รอก่อนนะทุกคน กำลังหาเกมที่มันจะเพิ่มให้อยู่นะ อ่ะเทอร์โบไปทุกคนสิบรอบกระตุ้นสักหน่อย แต่ช่วงนี้ เอ้ย เย็ดเค ไอตัวโบนัส เข้าหรือเปล่า อ๋อ free spin ตัวนี้จะเป็น free spin นะทุกคน เย็ดเคมาเร็วมาก กระชากทีมาสี่ตัวเลย สามร้อยแปดสิบ ได้เป็นตัวไหน อือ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 นึกว่าจะได้ตัวผู้หญิง ตัวเคก็ได้เหมือนกัน เออ มาดิครับ ตัว free spin มันจะโหดนะทุกคน มันจะเหมือนเกมของสายโจ๊กเกอร์อะ ที่ถ้ามันสุ่มได้ตัวไหน ตัวนั้นมันมาแล้วมันจะขยายให้ เออ มันจะเด็ดตรงนี้ทุกคน ขอให้ตรงลาย อืม น่าจะอยู่ช่องสาม เอ๋ย ตัววายมาลงบ่อยๆจะดีมาก เมื่อกี้ เมื่อกี้ไอ้แคร์จะบอกว่า <laughs> ช่วงนี้จะกลับไปเล่นของค่าย พี จี นะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ พี จี เขามาแรง โอ้ย แต่ พี พี ก็แรงใช่ย่อย ห้าร้อยกว่าแล้ว อืม โอ้โห เคมันขยายโหด แต่เสียดายตรงที่เราปรับเบ็ดไปที่สิบนะทุกคน มันก็เลยจะได้ไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ แต่ถือว่าเด็ด ให้มันออโต้ต่อให้จบนะทุกคน โอ้โห โอ้โหช็อตเดียวหกร้อยกว่าจ้า เย็ดมาเร็วเคลมเร็วเวอร์ โอเคทุกคนเดี๋ยวไอแคร์จะขอไปต่อกับอีกเกมหนึ่งนะ เกมนี้มาจัดให้เพราะตามคำขอทุกคนขอสายอียิปต์เข้ามา รอบนี้เลยจัดให้เปิดด้วยเทอร์โบสิบรอบแล้วก็เข้าเลย วันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย